สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ด้อมสวนมุมไม้บ้านทุกท่านนะคะ วันนี้มารับชม สวนปลูกเพาะรักของพี่กุ้งว่ามีไม้อะไรมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแพนให้ดูนะคะ วันนี้มีดอกไม้ใหม่ๆด้วย อย่างเช่นจำปีแขก เศรษฐีเงินหนุนเหลืองชัชวาลนี่นะคะองุ่นทะเลที่เราทำเองนะคะ นี่แล้วก็ฉากหลังของเราคือเหลืองชัชวาลวันนี้เรามีนำมาให้ด้อมของสวนมุมไม้บ้านได้ช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ เรามาชมพี่กุ้งมาทักทายพี่กุ้งกันเลยนะคะ พี่กุ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่กุ้งวันนี้มีไม้ใหม่แอบเห็นเยอะแยะเลยแล้วก็ไม้แปลกๆด้วย
ก็มันมี ครับมีไม้แปลกมา 3-4 ตัวเนาะแล้วก็ไม้ที่ลูกค้าตามหาอยู่
ค่ะ
วันนี้เราก็เอามาด้วยอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนอื่นตามธรรมเนียมขอเบอร์พี่กุ้งหน่อยค่ะ
ก็เบอร์ติดต่อนะครับ 0961961594 ครับ
ค่ะ แล้วเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ
เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลย หรือว่าโทรมาสอบถามดูได้ก็ได้
ค่ะ จ้าค่าต้นไม้พี่กุ้งรวมส่งไหมคะ
ค่าต้นไม้นะไม่รวมนะครับ แต่ว่าราคาค่าต้นไม้ที่ค่าส่งอะเริ่มที่ 80 บาท 80 บาทก็คือไซส์ประมาณ 8 นิ้ว
ค่ะ เรามาไลฟ์ที่สวนปลูกเพาะรักของพี่กุ้งนะคะ เราจะมีแต่กระถางใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ใช่ส่วนมากจะเป็นกระถาง 10 นิ้ว 11 นิ้ว
สงสารทั้งคนแพ็คและพนักงานไปรษณีย์นะคะ แล้วก็สงสารลูกค้าด้วยเพราะค่าส่งมันจะสูงกว่ากระถางเล็กๆสักหน่อย วันนี้เดี๋ยวก่อนที่ฝนจะตกนะคะ
ใช่
เขาคำรามมาแล้ว เรามาดูที่ต้นไหนก่อนดีคะพี่กุ้ง
เรามาเริ่มที่พี่ลังตัวหลังตัว
นู่นเอาต้นหลังก่อนดีกว่า
อันนั้นเป็นหอมหมื่นลี้
อันนี้คือไม้หอมและไม้มงคล
ใช่
ค่ะ จะมี สมาชิกเจ้าดำ
หอมหมื่นลี้
หอมหมื่นลี้นะคะ
นี่ฟอร์มสูงไซส์ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ตัวนี้กระถางอยู่ 11 นิ้ว
อยากเคล็ดลับอยากให้ออกดอกเก่งๆเนี่ยนะคะ ก็คือว่าจะต้องให้ปุ๋ยเขาบ่อยๆ นางกินปุ๋ยเก่งค่ะ แล้วก็เป็นไม้แดดด้วยนะคะ
แต่เวลาเขาออกดอกทีเขาก็จะออกเป็นก้อนๆเป็นกระจุกเลยตามเนี้ย
ใช่ค่ะ หอมหมื่นลี้นี่พระพิรุณมาทักทาย
เดี๋ยวเราเริ่มไล่ๆกันมาเลยดีกว่า
ราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ 350
350 ยังไม่รวมส่งนะคะ
ครับไม่รวมส่ง
ต่อมา อันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ไลฟ์ตามความเรียกร้องข้อ
อันนี้บางคนยังไม่ได้
บางคนยังไม่ได้
เพราะว่า เราก็เลยมาไลฟ์ซ้ำจริงเราไม่ค่อยไลฟ์ซ้ำหรอกแต่ว่าบางคนก็ยังไม่ได้เนาะ
ใช่มาทุรดาค่ะ
มาธุรดา
นางเป็นไม้เลื้อยนะคะ กระถาง 11 นิ้วเหมือนกัน ฟอร์มใหญ่เชียวค่ะ
ตัวนี้กระถาง11 นิ้วอยู่250 ราคาเดิมครับ
250 นะคะยังไม่รวมส่งราคาเดิม
ใช่
เท่ากับสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
อันนี้แม่ค้านำเสนอค่ะ
ตัวนี้เป็นไม้หายาก
เป็นไม้หายากค่ะเป็นไม้ใหญ่นะคะบอกไว้ก่อนสูงได้ถึงประมาณ10 เมตร นางชื่อพาราซานโตสดอกสีแดงอันนี้การันตีว่าสีแดงเพราะทำเองกับมือเพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อตามท้องตลาดแล้วยังไม่เห็นดอกอ่ะมีสิทธิ์ที่จะได้ดอกสีขาวซึ่งเป็นตัวผู้ไม่สวยนางชื่อพาราซานโตส
อันนี้เป็นกิ่งตอนเราตอนมาจากที่สวน
ค่ะ แม่ค้าตอนเองค่ะอันนี้การันตี 100% หัวเด็ดตีนขาดมันคือดอกสีแดงเพราะว่าส่วนใหญ่จะได้สีขาว
อันนี้กระถาง8 นิ้วแล้วก็ยังหายากอยู่ตัว
ค่ะอันนี้เท่าไหร่คะ
นี้ 300ครับ300
300นะคะค่ะ
น่าสะสมครับตัวนี้
ใช่ใช่
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือพิลังกาสา
อันนี้นานๆมาทีพี่ลังกาสาด่าง
ด่างตัวนี้ด่าง
ค่ะอันนี้เป็นสมุนไพรนางจะมีดอกด้วยต้นนี้ออกหรือยังอยู่ใต้ใบอะนะคะดอกพี่ลังกาสาด่างอันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่200ครับ
200ยังไม่รวมส่งนะคะมาข้างหลังตัวด่างอีกอะค่ะไม้ด่างนี่ดูไม่เบื่อเลยนะคะอันนี้คือเสี้ยวค่ะ
เสี้ยวด่าง
เสี้ยวด่าง
จะด่างออกขาวๆลายๆ
เสี้ยวด่าง ใช่ลงดินแล้วเขาจะขาวค่ะเป็นไม้แดดจัด
ขาวกว่านี้ครับไม้แดด
ค่ะ ถ้าไม้แดดจัดนี่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะแล้วนางสวยมากถ้าลงดิน ราคาค่ะพี่กุ้ง
250ครับตัวนี้
250แล้วมาตัวนี้ไม้ดอกอีกตัวหนึ่งอันนี้แม่ค้าชอบมากปลูกไว้ใกล้ห้องนอนเลย
นี่เขากำลังออกดอกดอกก็สวย
คือ ลาตรี
ลาตีตัวนี้ลาตี
พ่อค้าคิดช้าค่ะแม่ค้าตอบเองเลย
นี่
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ดอกเยอะอันนี้ 200ครับ พุ่มใหญ่พุ่มสวย
200จริงๆลาตรีเขาไม่ได้ออกเฉพาะหน้าหนาวนะคะเขาออกทั้งปีอะค่ะเพียงแต่ว่าเราก็จะต้องรดน้ำดูแลเขาหน่อยนะคะ
ให้ปุ๋ยเขาด้วยเขาอยู่ที่การให้ปุ๋ยด้วยให้ดอก
ใช่ค่ะแต่ว่า ไม่ใช่หน้าหนาวเนี่ยดอกจะน้อยกว่าหน้าหนาว มาด่างอีกตัวนึงอันนี้เข็มขาวโบราณด่างนะคะ
ตัวนี้ก็ด่างสวยด่างสวย
ดอกหอม ดอกหอมมากกระถาง8 นิ้วเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้180
180นะคะ มาอีกตัวหนึ่งพุทธสามสี
พุทธสามสีนี้ก็จะหายากเป็นดอกคือดอกเขาจะออกประมาณสามสีเลย
เหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะพุทธสามสีเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ครับ ตัวนี้ 280ครับเพราะมันเป็นไม้หายาก
280เป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะ แล้วก็ลงมาอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็ไม้ขายดีอีกตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นไม้นำเสนอมาไลฟ์ซ้ำกันอีกแล้วคือ
กานิกาด่างครับตัวนี้
กนิกาด่าง
ครับ
ดอกเป็นสมุนไพรกินได้นะคะหมายถึงว่าเอาไปชงเป็นชาบำรุงหัวใจ หมูได้ยินไหมคะ
ถัดไปตัวบน เดี๋ยวรีบนิดนึง
<laughs> อันนี้คือน้ำเต้าต้นด่างค่ะที่เขาชอบปลูกตามสนามกอล์ฟมาค่ะเป็นไม้ พุ่มขนาดกลางที่เป็นลูกกลมๆกินไม่ได้นะคะแต่ตัวนี้เป็นตัวด่าง
เราจะเห็นจะเป็นต้นเขียวนะแต่ตัวนี้เป็นต้นด่าง
ใช่ค่ะนี่เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้ 280ครับกระถางขาวเราเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยแล้ว
280นะคะมาอีกอันนึงแม่ค้าสารภาพว่า
ตัวนี้เป็นโฮย่าครับ
ทำป้ายชื่อหายค่ะแต่เป็นตระกูลโฮย่ามีดอกด้วยนะคะ
เป็นประตูไม้เลื้อยไม้ทำแขวนอะไม้แขวนครับ
ค่ะ ใช่ไม้แขวนค่ะ
เนี่ย
อันนี้ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
พุ่มใหญ่แล้วเราเอาวางไว้ อันนี้200ครับ
200 นะคะ
เสน่ห์ของเขาอยู่ที่ใบกระลายลายในใบครับ
ใช่ ค่ะ ลายในใบเลย ใบแข็งแรงด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นหงสาค่ะ
หงสาครับ
หงสาด่าง
ตัวนี้เรายังไม่ได้ติดราคาแบ่งปันกันเอาที่
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
150ก็ได้แบ่งกันครับ
150 เอง
สวยอยู่นะครับเนี่ยเพราะไม้เรามีเยอะเราก็เลยหยิบมาครับอันนี้เราแบ่งปันกัน 150
ราคาดีงาม ราคาดีงาม ไปข้างบนอันนี้เป็นไม้ประจำสวนนะคะ
ถัดไป ครับ
จะต้องนำเสนอ
อันนี้เรามีเยอะ
สัปดาห์เว้นสัปดาห์
ครับมีเยอะ
สักสัปดาห์หนึ่งถ้าแม่ค้าไม่ลืมจะนำไปดูต้นแม่ต้นใหญ่ว่าพุ่มเขาสวย
อันนี้เราปกติเราขายอยู่200กว่านะเราแบ่งปันที่180
ค่ะ อันนี้180ถูกกว่าราคาส่งอีกนะคะ
ครับพุ่มใหญ่แล้วคือเอาไปเปลี่ยนกระถางก็จะแตกพุ่มมากกว่านี้
จ้ะไหนๆก็มาตรงนี้ละถัดตรงนี้เลย อันนี้มะนาวป่าด่างนะคะ
มะนาวป่าด่างครับ
มีหนามค่ะ มีหนาม ใบสักๆคล้ายใบข่อย
ใบเขาสวยแต่เรายังไม่เคยเห็นลูกนะตัวนี้แต่ใบเขาสวยอยู่ใบเขาจะออกเป็นแบบคล้ายๆหินอ่อนเลย
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้งกระถาง8นิ้ว
ตัวนี้280
280มาอันนี้หนวดค่ะ หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกด่าง
นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวแคะแคะคือแคะกลางๆอ่ะมันจะมีแคะเล็กกว่านี้อีกใบก็จะเล็ก
ตัวแคะนะคะ ใช่ แคะ
อันนี้เป็นตัวแคะประมาณกลางอะครับความพุ่มสูงประมาณเมตรกว่า
ค่ะ เราไม่ได้เอาตัวใหญ่มาด้วยตัวใหญ่แล้วก็มีนะคะ
ๆใช่
ราคาเท่ากันนะคะ
อันนี้แบ่งให้เบส70เอ้ย170ครับแบ่งให้
170 อันนี้ตัวเขียวนะคะหนวดปลาหมึกเหมือนกัน
ตัวเขียวก็สวยนะครับมันจะเป็นพุ่ม
ใช่ อันนี้ก็ราคาเท่ากันค่ะ
อ่ะ เท่ากันเนี่ยสังเกตดู
เพราะว่าด่างจะแพงกว่า
แต่เขียวเขาจะได้พุ่มใหญ่
ค่ะ
พุ่มแน่นครับ
อันนี้ด่างเลี้ยงไปก็จะเป็นพุ่ม
ราคาเดียวกันครับ170
180 เท่ากันนะคะ
ครับ 180
ยังไม่รวมส่ง อันนี้ไม้ดั้งไม้เดิม
ตัวนี้เมื่อก่อนแพงมากเลยแต่เราไม่ค่อยได้มาขาย
เดี๋ยวก่อนนะคะนางชื่อเศรษฐีก้านป่องค่ะ
เศรษฐีก้านปอง ครับ ตระกูลฟิโลเนาะตัวนี้เศรษฐีก้านปองตัวนี้ 300แล้วกันแบ่งกัน
ใช่อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง 300นะคะกอเบลเลอร์เบลล่า
กระถางขาวเราฟอร์มใหญ่แล้ว
อันนี้ก็เป็นตัวฟิโลเหมือนกันฟิโลใบเลื่อย
ไปเรื่อย
แต่ตัวนี้ด่าง
ตัวนี้ด่างครับด่าง
ดูซินางด่างสีส้ม orange
ตัวนี้เราเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆเรามีหลายกระถางเราก็เลยเอามาแบ่งปันกัน
ใช่อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ 250 280ครับ
280กระถาง10นิ้วอย่างงามเลยค่ะ เราขึ้นมาข้างบนนะคะ
เราเลี้ยงไอ้ตัวนี้เราเลี้ยงตั้งแต่เล็กแล้ว
แข่งกับเวลาค่ะ เดี๋ยวพระพิรุณจะมา
เป็นโฮย่าอีกตัวหนึ่ง
โหย่าตัวนี้เนี่ยใบเดียวก็35 บาท 3ใบร้อย
ปกติใบหนึ่งเขาขายกัน 3 3 5 40แล้วครับ
แต่นี่กระถางใหญ่มากนะใบไม่ถ้วน
นี่ทั้งกระถางเลย
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
เป็นไม้แขวนเหมือนกันเราทำที่แขวนให้แล้ว300ครับอันนี้
300 ยังไม่รวมส่งอย่างงามมากเลย
กระถาง9 นิ้ว นะ
มาถัดมาอันนี้ไม่ได้หยาบคายนะคะ นางชื่อตีนไดโนเสาร์ค่ะเน้นคำว่าตีนเลย
อันนี้ตีนไดโนเสาร์ ไปกูลไม้เลื้อยเนาะเขาจะขึ้นไปแบบเนี้ย่ต้องทำค้างทำเสาให้เขา
ใช ค่ะ นี่เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ถ้ามีพื้นที่ก็คือเราปลูกลงดินได้เลย
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่150
150ค่ะ ตีนไดโนเสาร์อันนี้มา
ตัวนี้
นี่โซ่ทองคำหรือสร้อยสุวรรณนะคะ อันนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่แพงอยู่แล้วก็ยังหายากอยู่บางคนเขายังไม่ค่อยออกมาขายกันครับ
ใช่ยิ่งปลูกนานๆดอกนางยิ่งดกค่ะเรียกว่า
ต้นนี้เขามีดอกเลย
อันนี้ดอกสองช่อนะคะ
ครับ และอันนี้ก็เป็นพุ่มอีกพุ่มหนึ่ง
อันนี้พุ่มสวยค่ะแต่ว่ายังไม่มีดอกเขา
เนี่ยพุ่มสวยแต่ คือเราเลี้ยงไปเดี๋ยวดอกก็ออกก็อย่างที่เราบอกก็ต้องใส่ปุ๋ยเขาบ้าง
ใช่ค่ะอันนี้
ถ้าเอาง่ายๆก็คือสูตรเสมอก็ได้ครับแต่ว่า
ราคาเท่ากันนะคะเท่าไหร่คะ
ใช่ อันนี้อยู่450
450มาข้างหลังเลยค่ะ
ข้างหลัง
ข้างหลังนะคะพี่กุ้งเป็นมะนาวด่าง
เนี่ย มะนาวด่างเนื้อชมพู
ค่ะ
เพราะเนื้อชมพูครับ
เนื้อมะนาวเขาจะเป็นสีชมพูนะคะใบก็สวยเนื้อก็สวย
สีชมพูเลย ใบเขาเสถียรนะครับใบเขาจะออกเป็นด่างๆอย่างนั้นเลย่
นี มาไม้แขวน
อันนั้นราคาอยู่ที่300
อ๋อลืมถามราคามะนาวชมพู300นะคะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นเฟิร์น
เฟิร์น
ซิกแซก
ซิกแซกค่ะข้างบนจะเป็นเศรษฐีเรือนในอยู่ข้างบน
ครับซิกแซก อันนี้เราแขวนไว้แล้วลมมันแรงแล้วมันก็จะแกว่งไปแกว่งมา
ลมแรงค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะสถาน
ตัวนี้180
180 สวยอ่ะ
ครับ แล้วมันใหญ่แล้วเนี่ย
ใช
เราเคย่ส่งให้ลูกค้าอยู่เหมือนกันตัวนี้
ค่ะอันนี้มาไม้มงคลอีกต้นหนึ่งมะยมแดง มะยมแดง
เสน่ห์ของเขาลูกมันจะออกแดงๆ
อันนี้แม่ค้ายังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะคะถ้าต้องการเป็นพุ่มไปตัดยอดเอาอันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ครับ ครับ นี่สูง ครับ อันนี้ 200ครับ
200มะยมแดงนะคะ
เรามีเยอะอยู่ตรงนี้เราจำนวนอยู่
เป็นไม้มงคล
ครับ
อันนี้ก็คือสร้อยสุวรรณหรือโซ่ทองคำนี่มานี่ไม้หอมอีกตัวหนึ่งพี่กุ้ง
อันนี้เป็นแก้วพวงดวงใจ
แก้วพวงดวงใจกระถางเท่าไหร่คะ
ครับ อันนี้ 250
250 ราคาเดิมเลยนะคะ
เราจะหมุนให้ดูดิดูสังเกตว่าพวงดอกเขาจะออกเป็นพวงๆอย่างเงี้ยแล้วออกขาวๆเป็นก้อนๆแล้วหอมมากตัวนี้
ดอกเยอะมากเลยค่ะ หอมหอม อันนี้เป็นนี่ก็หอมอ่อนๆ
อันนี้ก็หอมเหมือนกัน
แต่เป็นไม้เลื้อยนะคะนางชื่อเล็บมือนางค่ะ
เล็บมือนางครับตัวนี้
เล็บมือนางกระถางนี้เท่าไหร่คะ
150ครับ
150นะคะอันนี้นี่อีกตัวหนึ่งที่สวนเราก็ทำเองชื่อว่า
องุ่นทะเล
องุ่นทะเลนะคะเขามีลูกด้วยนะคะกินได้แต่ว่าจะไม่อร่อยเขาจะเป็น
ส่วนมากเป็นไม้โชว์ใบอะครับ
ใช่ใบเขาจะกลมดิก
พอเราปลูกลงดินแล้วต้นเขาสวยใบเขากลม
สูงขึ้นได้ประมาณ10
สูง
เมตรเลยค่ะ
ใช่ถ้ายิ่งปลูกลงดินแล้วยิ่งสูงเร็ว
ค่ะอันนี้เรามา
อันนั้นอยู่ราคา 200ครับราคา 200
ลืมถามราคาองุ่นทะเล 200นะคะกระถาง11
ครับ
นิ้วไม่รวมส่ง อันนี้มาอีกตัวหนึ่ง
นางแย้ม
นางแย้มไทยนะคะอันนี้นางแย้มไทยอันนี้คือดอกอ่อนเบ็ดบานเต็มที่จะเหมือนมะลิซ้อนนะคะเหมือนช่อปูเก้
นางแย้มไทยเนี่ยดีอย่าง นางแย้มไทยเนี่ย
นางแย้มไทยนะคะ
นางแย้มไทยดีอย่างหนึ่งคือเขาเลี้ยงง่ายและอย่างหนึ่งเขาจะออกรากออกไปอย่างนี้นี่เขาจะแผ่ออก
ใช่ค่ะ
คือเขามีรากมีไหลเขาก็จะโผล่ขึ้นมา
ถ้าลงดินนะไหลเขาอยู่ไหนรากเขาก็จะขึ้นมาเป็นกอ
ใช่ เลี้ยงง่ายตัวนี้เลี้ยงง่าย
กลิ่นหอมค่อนข้างแรงไปตัดบูชาพระได้แต่ฐานนี้เท่าไหร่คะ11
ครับแล้วดอกเขาใหญ่หอมมาก
นิ้วเนี่ยค่ะ
อันนั้น250ครับ
250นี่ไงม่านที่เป็นพ็อปข้างหลังของฉากเราคือเหลืองชัชวาลดอกจะเป็นสีเหลืองออกดอกตลอดนะคะ
เดือนชัชวาล
เนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะแพนไปให้ดูกระถางนี้เท่าไหร่นะคะพี่กุ้ง
อันนี้ 250เหมือนกันครับ
250นะคะกระถาง11นิ้วเดี๋ยวแม่ค้าจะแพนไปให้ดูว่าเนี่ยค่ะปลูกใช้เวลาประมาณปีเศษๆอะค่ะ นี่ต้นเดียวนะคะยาวเป็นกำแพงเลยแล้วก็ออกดอกอย่างงามมากเลยค่ะมาอีกต้นหนึ่งอันนี้นางเอกเลยค่ะแม่ค้าชอบมากกลิ่นหอมตามหามานาน จำปีแขก
จำปีแขกครับอันนี้ดอกเขาสวย
ดอก
ได้ดอกเยอะมากเนี่ยคือดอกเขาทั้งนั้นเลย
อ่อนเต็มเลยค่ะ
ดอกที่ก็จะออก
หอมค่ะไม่ต้องบรรยายเลย นางชื่อจำปีแขกอันนี้กระถาง 11 นิ้ว
อันนี้เราเอามาแบ่งปันกันนะครับเนี่ยราคาอยู่250กระถาง11นิ้วสูงประมาณเมตรหนึ่งแล้ว
ใช่ 250
ครับไม่แพงหรอกครับอันนี้
อย่างที่บอกอะค่ะถ้ามาไลฟ์ที่สวนพี่กุ้งอาจจะมีแต่กระถางใหญ่ๆนะคะจะพยายามหากระถางเล็กมาแต่มันก็จะไม่สวยถ้าเราไม่เห็นฟอร์มใหญ่ มาสุดท้ายเนี่ยค่ะมากับลมเลยค่ะ อันนี้คือเศรษฐีเงินหนุน
เงินหนุน
ดอกนางหอมดอกสีแดงข้างหลังอะค่ะจะเป
ใบเขาอะครับใบเขาจะเป็นสีเงินเงิน
็นสีใช่สี
สีเงินเงาครับ
เงาเงา
silver เนี่ยประมาณเนี้ย เงาเงาออกมาเนี่ย
เนี่ยค่ะกระถางนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ 250เหมือนกัน
250อุ้ย
อันนี้เป็นกิ่งตอนสูงแล้วนะครับ
ถูกมาก ใช่อันนี้พร้อมลงดินอันนี้จะเป็นไม้ใหญ่เหมือนกันนะคะเป็นไม้พุ่มที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันวันนี้นะคะเราไลฟ์
พร้อมลงดินแล้วเพราะรากเขาโผล่แล้ว ใช่
ค่อนข้างเร็วนิดนึงเพราะว่าแข่งกับเสียงฟ้าที่จะมาแม่ค้าไม่ได้สาบานกับใครแล้วนะคะแต่ก็กลัวหน่อยวันนี้เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อพี่กุ้งตามเบอร์ที่ให้ข้างต้นนะคะแล้วก็
ฝนมา ครับ
add ไลน์ได้เลยขอบคุณนะคะอย่าลืมแชร์แล้วก็กดไลค์ให้กับสวนมุมไม้บ้านด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ